ปี 2025 ถ้าคุณเป็นท่านเจ้าของธุรกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กนะครับ กลางใหญ่นะครับ SME หรือ Startup นะครับ สิ่งที่คุณควรทำนะครับ คือการเอาตัวเองนะครับมาอยู่หน้ากล้องครับ แล้วสร้าง personal branding ให้คนจดจำหน้าคุณได้ครับ เพื่อเมื่อคนจดจำหน้าคุณได้แล้วครับ เขาจะได้จดจำไปที่สินค้าของคุณ แล้วก็บริษัทของคุณได้ด้วยนะครับ วันนี้ไม่ใช่ยุคที่คุณจะมาโฟกัสกับการทำอาชีพนะครับ day to day operation อีกแล้วนะครับ เข้าไปในร้านนะครับ แล้วก็นั่งทำกิจกรรมที่พนักงานคนอื่นสามารถทำได้ครับ ตัวอย่างง่ายๆนะ เข้าไปอู่ซ่อมรถแล้วก็ไปทำงานที่พนักงานคนอื่นสามารถทำแทนคุณได้ แต่วันนี้ครับสิ่งที่คุณต้องทำก็คือออกมาทำการตลาดมาสร้าง personal branding ให้คนส่วนมากครับได้เห็น หรือถ้าหากว่าพูดในยุคสมัยก่อนก็คือการทำการตลาดสร้าง marketing นั่นเองครับ แล้ววันนี้ครับสร้าง personal branding สำคัญมากๆยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายทุกคนฟังนะครับ ตั้งแต่ปี 2020 เป็นต้นมานะครับ ตั้งแต่มี TikTok มาเนี่ยครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงในโลกของการทำออนไลน์นะครับหรือว่าการทำการตลาดคือเมื่อก่อนนะครับเราจะโฟกัสไปกับการทำการตลาดโปรโมทไปที่ตัวสินค้านะครับแต่ตั้งแต่มี TikTok มาเนี่ย การโปรโมทจะไปที่ตัวบุคคลหรือเจ้าของธุรกิจมากยิ่งขึ้นครับแล้วคนเนี่ยจะซื้อของจากคนมากยิ่งขึ้นครับเมื่อคนเห็นคนครับผ่านทางออนไลน์คนเชื่อใจครับคนไว้วางใจแล้วจะซื้อสินค้าจากบุคคลมากยิ่งขึ้นคุณเคยซื้อสินค้าเพราะเคยฟัง CEO คุณเคยซื้อสินค้าเพราะเคยฟังเจ้าของธุรกิจ คนไหนบ้างคุณลองพิมพ์มาบอกผมใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมเชื่อและมั่นใจเลยว่าคุณน่าจะเคยไม่มากก็น้อยถูกต้องไหมตัวอย่างง่ายๆครับตัวผมเองเนี่ยเคยซื้อสินค้ามากมายครับจาก ช่องนะครับที่ CEO มาขายเองเช่นแบรนด์โบมิแบรนด์มิซูมิใครเคยเห็นบ้างครับอย่างตัวผมเองเนี่ยครับอย่างแบรนด์ มิซูมิแบบนี้ครับหรือว่าแบรนด์โบมิอะครับเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยเห็นเนาะนี่ทุกคนให้ทุกคนดูใกล้ๆนะครับแบรนด์2แบรนด์นี้เนี่ยครับก็เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงมากๆ เขาไม่จำเป็นต้องออกเอาหน้าออกมาเลยก็ได้ แต่เจ้าของอะครับคุณหนุ่ยเนี่ยเขาก็ยังเอาหน้าออกมาทำช่องของเขา เพื่อสร้างความมั่นใจ สร้างความไว้วางใจความน่าเชื่อถือให้กับแบรนด์ของเขานั่นเอง จึงทำให้แบรนด์โบมิมิซูมิเนี่ยครับมีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น ดังนั้นวันนี้ครับทุกคนลองไปดูได้เลยว่าแบรนด์ไหนที่เอาตัวบุคคลออกมา เจ้าของแบรนด์ออกมานะครับจะทำให้ สินค้านะครับแล้วก็ ตัวบริษัทนะครับมีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น คราวนี้คุณน่าจะมีคำถามว่าแล้วจะต้องเป็นบริษัทที่ยิ่งใหญ่มากๆหรือเปล่า ไม่จำเป็นเลยนะครับ ทุกบริษัทครับหรือว่าห้างร้าน SME เล็กๆ ก็สามารถเอาตัวบุคคลออกมาได้นะครับผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ อย่างในจังหวัดของผมเนี่ยกำแพงเพชรใช่ไหม ก็จะมีร้านค้าครับที่เจ้าของเนี่ยเอาหน้าออกมา เช่นร้านชาไม้แบบนี้ครับ มีหลายคนรู้จักไหมครับ ชาไม้เนี่ยเป็นร้านขายชาไทยนะครับ ชาเขียวอะไรแบบนี้ เป็นร้านรถเข็นนะครับที่ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนเนาะ ตอนนี้เขาแบบโอ้โหยอดขายดีมากๆ เขาแค่ออกมาทำคลิปวิดีโอครับ ถ่ายคลิปไลฟ์สดเห็นหน้าเจ้าของกำลังชงชาทุกวันทุกวันทุกวัน จนกลายเป็นร้านดังใน TikTok แบบนี้ครับ หรือร้านอื่นๆครับ ร้านขายขนมบ้าบิ่นอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนเห็นไหมว่าเพียงเอาหน้าออกมา คนจำได้ คนเกิดความไว้วางใจ เพียงเท่านี้มันก็กลายเป็นความน่าเชื่อถือที่ส่งต่อกันมาแล้วครับ คราวนี้นะครับผมจะทำให้ทุกคนเห็นภาพ 2 ฝั่งนะครับ ทุกคนแยกภาพให้เห็นชัดเจนนะ ฝั่งแรกนะครับถ้าหากคุณจะมาสร้างตัวตนหรือว่าสร้าง personal branding นะครับ ฝั่งแรกเนี่ยคือจะเป็นฝั่งที่ให้คนจดจำไปที่ character ที่มีความสนุกสนานนั่นเองนะครับ คือคุณจะสามารถทำคอนเทนต์ฮาสนุกนะครับ character อะไรก็ได้ที่อยากให้คนจดจำในรูปแบบที่เป็นตัวคุณครับ อันนี้คือคุณสามารถสนุกได้เลยกับคอนเทนต์ต่างๆบน TikTok เนาะ ซึ่งถ้าคุณเห็นเทรนด์ต่างๆ เห็นไวรัลต่างๆอ่ะคุณสามารถเข้าไปจับแล้วก็twist ความเป็นตัวคุณใส่เข้าไปในความสนุกเหล่านี้ได้เลยเนาะ อันนี้ผมขอไม่ลงรายละเอียดลึกเนาะ เพราะว่ามันไม่ได้มีความ รายละเอียดอะไรมากมายนะครับ เพราะทุกคนสามารถเล่นตามเทรนด์กันได้นะครับ แต่อีกฝั่งหนึ่งครับคือฝั่งของเขาเรียกว่า thought leader ครับ เคยได้ยินคำว่า thought leader กันไหมครับ thought leader คือผู้นำทางความคิดครับ ถ้าคุณอยากจะมาฝั่งของผู้นำทางความคิดเนี่ยจะเหมาะกับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจที่มันจะต้องใช้ความน่าเชื่อถือสูงๆครับ ตัวอย่างง่ายๆ ถ้าคุณขายสินค้าที่มันจะต้องใช้เวลาใช้ข้อมูลในการตัดสินใจสูงๆแบบนี้ครับ เช่นคุณขายรถ คุณขาย อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ คุณขายเครื่องมือทางการแพทย์ คุณขาย คลินิกนะครับ คุณขายอะไรที่มันต้องตัดสินใจเยอะๆแบบนี้ครับ คุณต้องเป็น thought leader ครับ คือออกมาให้ความรู้อะไรบางอย่างครับ เป็นผู้นำทางความคิด คราวนี้รูปแบบของการทำคอนเทนต์ของ Thought Leader ก็จะไม่เหมือนทางฝั่งนี้นะครับ ฝั่งเนี่ยเขาจะสนุกสนานเลยเนาะ สามารถเล่นคอนเทนต์ไวรัลอะไรได้หมดเลยนะครับ แต่ Thought Leader เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นสไตล์ของการที่คุณต้องออกมาแชร์ว่าคุณคิดเห็นอย่างไรต่อ topic ต่างๆ เป็นผู้นำนะครับในด้านที่คุณถนัด ตัวอย่างเช่นที่ผมยกตัวอย่างใช่ไหมในเรื่องของ ผลิตภัณฑ์นะครับทาผิวหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่กินเข้าไปบำรุงผิวแบบนี้คุณก็ต้องออกมาให้ความรู้นะครับที่เป็นผู้นำทางความคิดว่าเฮ้ยทำไมคุณถึงผลิตสินค้าประเภทนี้ คุณไปเอามายังไง มีกระบวนการผลิตยังไง คุณไปประชุมมีวิจัยมายังไง ให้ลูกค้าของคุณนะครับได้เห็นกระบวนการต่างๆ ได้เห็น backstage บ้าง ได้เห็นแบบ behind the scene บ้างไอ้กระบวนการเหล่านี้แหละครับจะทำให้เกิดความไว้วางใจน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น ซึ่งคุณเห็นไหมว่ามีความต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะครับว่า นี่ Content Creator สายนี้นะครับกับ Content Creator สายนี้แตกต่างกันมาก ๆ เลยนะครับ ถึงแม้ว่ารูปแบบการทำคอนเทนต์ทั้ง 2 แบบนะครับจะต่างกันมาก ๆ แต่สุดท้ายแล้วครับวัตถุประสงค์หลัก ๆ ก็คือต้องการสร้าง Brand Awareness ครับก็คือสร้างการตระหนักรู้ให้คนเห็น ตัวเราเห็นหน้าเราจดจำหน้าเราได้ครับ แล้วก็จดจำไปถึงผลิตภัณฑ์ที่เราต้องการจะนำเสนอ จดจำผลิตภัณฑ์ของเราได้แล้วก็จดจำไปถึงแบรนด์หรือบริษัทของเราได้ด้วยนั่นเอง ซึ่งทั้งหมดตรงนี้ครับมันคือการทำการตลาดเพื่อส่งเสริมยอดขายทั้งหมดนั่นเองครับ การตลาดครับทุกคนมันคือทำให้คนเห็นแล้วก็ดึงคนเข้ามาในธุรกิจของเรา ดังนั้นนะครับ คนที่จะทำได้ดีที่สุดก็คือ คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจครับ ไม่ใช่พนักงานของพวกคุณครับ หลายคนไปโฟกัสว่าจะต้องจ้างพนักงานนะครับ มาทำการตลาดจะต้องจ้างพนักงานออกมาทำคอนเทนต์มีทีมคอนเทนต์ผมบอกเลยว่าคนที่ทำได้ดีที่สุดนะครับ ในยุคนี้คือเจ้าของธุรกิจครับ และอยากเชิญชวนนะครับ ให้เจ้าของธุรกิจทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็น SME นะครับ สตาร์ทอัพเล็กกลางหรือใหญ่นะครับ เอาตัวเองออกมาแล้วก็ลองแบ่งดูว่าคุณจะทำในรูปแบบไหนตามที่ผมได้นำเสนอออกไปในคลิปวิดีโอคลิปนี้นั่นเองนะครับ และถ้าหากใครนะสนใจนะครับ อยากลองทำนะครับ อยากจะมาเป็น thought leader นะครับ หรือว่าจะมาทำคอนเทนต์ตามกระแสเพื่อสร้างตัวตนนะครับ ไม่ว่าธุรกิจอะไรก็ตามนะ ผมมีคอร์สนะครับที่จะพาทุกคนเนี่ยเข้ามาเริ่มต้นในรูปแบบของการนำเสนอตัวตนสร้าง personal branding ได้นะครับคอร์สนี้นะครับจะเป็นคอร์สแบบจับมือทำแบบ 1 วันนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่า ถ้าคุณเป็นมือใหม่มากๆเนี่ยเราจะต้องมีการค้นหาตัวตนกันก่อนว่าเราจะนำเสนอในรูปแบบไหนครับ personal branding ของคุณนะจะเป็นรูปแบบไหนผมจะวางกลยุทธ์ให้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อวางกลยุทธ์เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะมาเรียนรู้ของการทำคอนเทนต์กัน ถ้าคุณคิดคอนเทนต์ไม่เป็นเลยเนี่ยผมจะสอนหลักการในการคิดคอนเทนต์คุณจะสามารถคิดคอนเทนต์ออกมาได้ครับในเมื่อคุณคิดคอนเทนต์ออกมาได้แล้วเนี่ยหลังจากนั้นคุณจะต้องตัดต่อเป็นครับ และถ้าคุณมีทีมงานนะครับ 2-3 คนเนี่ยที่จะเข้ามาเรียนรู้ไปพร้อมกันเนี่ยก็ยินดีมากๆเลย และถ้าคุณมีทีมงานนะครับก็เข้ามาร่วมคิดคอนเทนต์มาเรียนรู้ไปร่วมกันเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับผมก็จะสอน basic TikTok ด้วยว่า TikTok เนี่ยคุณควรโฟกัสไปที่ไหน การทำ SEO ทำยังไงนะครับ อะไรที่มันสำคัญกับการทำ TikTok นั่นเองนะครับ สิ่งนี้คือสำคัญมากๆเลยนะครับ และเมื่อคุณได้เรียนรู้ทั้งหมดแล้วคุณจะได้ลงมือทำนะครับ ถ่ายทำคอนเทนต์แล้วก็ลองตัดต่อกันดูนะครับ ผมอยากให้ทุกคนนะครับ หลังจาก 1 วันนี้คุณต้องสามารถ run กันได้ครับ รู้ว่าแนวทางตัวตนของคุณกรอบประมาณนี้ คิดคอนเทนต์ได้ครับ และสุดท้ายสามารถ run คอนเทนต์ตัดต่อกันได้ต่อไปนะครับ หวังว่าใครที่มีความสนใจนะครับ สามารถทัก LINE แอดนะครับไปที่แอด Kru Kun ตรงนี้ได้เลยนะครับ หวังว่าจะได้พบกันนะครับ แล้วผมก็ปีนี้จะมาช่วยเจ้าของธุรกิจนะครับในการเติบโตธุรกิจของคุณโดยการสร้าง personal branding นะครับ เจอกันเป็นคลิปวิดีโอคลิปหน้านะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ